จะเรียนจบปใด
ถามมา จบปหนึ่งปสองละเป็นหยัง
ข่อยจบมหกข่อยคือขึ้นรถบ่ได้วะ <laughs> รถบัสแหม
อืม
โอ้ย เมื่อยเด้
จริงละ
โอ้ย จะโควิด
ว่าเราเอาน้ำมากินแล้วกัน
โอ้ย ใส่แต่ข่อยเจ้านี่พ่อใหญ่นี่
นี่ลูก
มันสิตกแล้ว
ยาย ยายยายมันบ่
ค่อยๆไป
ยายบ่
ไปเห็นแล้ว <laughs> หัวหลอบ นะ
เลขบ่ถือเลขมามา
โอ้ย เบิ่งแต่ปีเลข มีเรื่องสิถามว่าพ่อใหญ่
ว่ามา
เป็นหยังผู้เฒ่าเกิดโดน คืออายุหลาย
เฮ้ย มันยัง คนอายุหลายนี่มันคนใหญ่คนสูงมันเฒ่า คนใหญ่ก็หกสิบแล้ว
โอ้ว่า
Okay.
อืม
ซั่นบ่
อืม
อิ่มไปละน้ำเอาอีกวะ
บอกแล้ว
เออ โอ้โอ้เฮีย แต่ว่า
นั่นเลย
มีเรื่องสิถามอีกอย่างหนึ่งเด้
ถามอย่างนี้เจ้าก็หาไง
เอา จะเรียนจบปใด
ถามมา จบปหนึ่งปสองละเป็นหยัง
ข่อยจบมหกข่อยคือขึ้นรถบ่ได้วะ <laughs> รถบัสแหม
โอ้ปโอ้ยอันก็รถเนาะ
เออขันรถมันเขียนปหนึ่งปสองเนาะข่อยบ่ได้จบปหนึ่งปสองข่อยจบมัธยม
นั่นแหละมึงเรียนต่ำมาลูกจังซั่นล่ะ
โอ้ย
เรียนสูงคือว่าไงน่ะ
นี่อยากสิถามนี่ กกยูคานี่ ห้าปีสูงกว่าเจ้าอีกเด้
อืม
มันคือสูงกว่าเจ้าอ่ะ
อีนี่มันออกมาใหม่แล้วกันน่ะ มันเป็นจังซี่อีหล่ะมันเป็นต้นไม้เข้าใจว่าเป็นต้นไม้มันก็เลยสูงกว่าผู้ใหญ่
เออละ
มันแค่หาปีผู้ใหญ่หกสิบปีน่ะ นั่นละบอกหยังบ่ฟัง
ตอบประตรงคำถาม
มันก็เลยลืมก็เชื่อละบอกหยังบ่ฟัง
เออเอาไปถามเลยครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว
Okay.
เจ้าว่า ระวังรถทัวร์กับหมู
อืม
อันไหนสูงกว่ากัน
เว้ย ผู้ใหญ่น่ะเกิดโดนกูมึงกูรู้จักมันทุกอย่างล่ะ ขี่มาแต่น้อยจนเฒ่าเนี่ยรถทั่วสูงกว่าหมู
เออ
Okay.
กูน้อยๆน่ะกูก็เลี้ยงมาแล้ว
บอนะ
เลี้ยง
เอารถทัวร์มียักษ์สั่นเนาะ
รถทั่วไอ้สอง
อ๋อรถทัวร์สองสั่นบอ
เออ
แล้วหมูมียักษ์สั่น
เออสามกันคือมึงว่าเนาะ
แมนเพราะฉะนั้นแล้ว หมูสูงกว่ารถทัวร์
โอ้ย
เอาเกิดโดนอีหลีไปหาเมียก็ได้ฉันอ่ะ โอเคปะ
ไป โอ้ มีหลานกับหลานคือซัวเนาะอามันน่ะ เลี้ยงเอาใจใจไร อืม กูกับเขาย้อนคือโดนแบบมันวายเหลือเนาะ